ขออธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถรับรู้ได้ ขอให้ญาติชาวไทย ได้ทยอยมาลองดูวิดีโอ แล้วเอาไปลองจริง ให้สามารถ รู้ได้เอง พยักหน้าได้เองว่าดีแค่ไหน เพื่อให้สิ่งต่างๆในประเทศไทยทยอยดีขึ้น ก้าวไปถึงจุดที่เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน ทุกท่านครับ เรามาเริ่มวิดีโอที่ สี่ทับห้า เลยนะครับ ลองนึกจริงๆครับ ในวันที่ การคิดของเรา การเลือกของเรา มุมมองหรือทัศนคติของเราเนี่ย เป็นลักษณะที่แบบ ไปเรื่อยๆ งงๆ หรือเราไม่รู้จักเลยว่าเราได้คิด เราได้เลือก เราได้มองยังไงเนี่ย มันเป็นยังไงครับ แล้วการที่เราออกแบบอะไรบางอย่าง มาทำให้เกิดการพัฒนาความคม ความชัดเจน คุณภาพ ประสิทธิภาพของการคิดการเลือก ของทัศนคติ คือมุมมองเนี่ย ให้มันคมชัดยิ่งยิ่งขึ้นเนี่ย มันจะดีไหมครับ คือพวกเราสามารถไปดูวิดีโอต่างๆแล้วมาออกแบบได้เอง สำหรับผมนะครับ ก็เป็นตัวอย่างของผมเลยนะครับ ที่ผมออกแบบมาในการที่ผมจะคิดทำอะไรบางอย่าง ในการที่ผมจะเลือกทำอะไรบางอย่าง ในการที่ผมจะมองสิ่งต่างๆเนี่ย แบบที่หนึ่งครับ ทุกวันนี้เนี่ยจะไม่ว่าไม่คิดถึงไม่ตำหนิ ไม่รู้สึกไม่ดีกับสิ่งต่างๆ แบบง่ายๆ ก็คือจะยากมากที่จะไปคิด แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าคิดไม่ดีไปเผลอว่าใครเนี่ย ก็จะย้อนกลับมาทบทวนตนเอง แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ แต่ขอเลือก ขอเลือกแปลว่าอะไรครับ ถ้าเกิดว่าในวันข้างหน้าเนี่ย มีญาติที่เข้ามาพบปะ เข้าหาตามเงื่อนไข เข้ามาเอ่ยว่าดูวิดีโอมาแล้ว อยากจะร่วมทีม อยากจะร่วมพัฒนา อยากจะให้โอกาส ผมก็ยินดีครับ แต่ถ้าเกิดว่า ญาติที่ ไม่ได้สนใจอะไร ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ก็ใช้ชีวิตร่วมกันไปตามปกติ คือเพื่อให้เข้าใจก็เข้าใจง่ายว่าตอนนี้เนี่ย ผมเป็นคนไม่มีเงิน ไม่มีพวกพ้อง คือมีเงินน้อยนะครับ ขาดผลงาน แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ผมมีเงิน มีพวกพ้อง ผมจะซื้อที่ดินล้อมรั้ว แล้วก็จะสร้างครับ สร้างสิ่งที่จะเป็นต้นแบบของการพัฒนาที่ยั่งยืน ก็คือต้นแบบของการทำงานและใช้ชีวิตแบบดีๆ ร่วมกันของพวกเราที่เข้าใจกันได้ แต่แบบที่หนึ่งนะครับ ที่บอกว่าไม่ว่าไม่ตำหนิไม่คิดถึง แต่ขอเลือกเนี่ย ก็คือผมเข้าใจครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เข้าใจ เข้าใจว่าคนเราในสังคมคนเราเกิดมาเนี่ย มีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่บางครั้งจุดที่มันเสียของมันจริงๆก็คือ เรางงๆไปจนติดเสีย กลายเป็นนิสัยเสียกลายเป็นนิสัยไม่ดี จุดเสียที่ผมติดก็คือผมเป็นคนที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ มีลักษณะเหยาะแหยะ การที่ไปติดในเรื่องของจอ คือติดเสพข่าวสารเกี่ยวกับกีฬา แต่พอผมเลิกได้หนึ่งสัปดาห์ครับ แล้วก็เริ่มที่จะมาออกกำลังกายได้ต่อเนื่อง ชีวิตผมก็ดีขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ แต่ผมเข้าใจครับ ก็คือไม่ว่าเพราะผมเองก็เคยเสียมากกว่าการที่เสียนิสัยนะครับ เคยติดเกม เคยติด สิ่งที่ไม่ดีสารพัดนะครับ เคยเป็นคนบ้ากาม เคยเป็นคนมีมุมมองที่ผิด เคยคิดว่าคนนั้นคนนี้ไม่ดีนะครับ แล้วก็ลืมลืมมองข้อผิดพลาดของตนเองนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยอยากให้ไปลองวิเคราะห์ต่อเอาเองนะครับ ต่อไปครับข้อที่ หนึ่งจุดสอง ครับ นึกภาพที่คนเราสามารถครับถอนตัว ถอนตัวจากความเคยชินที่ไม่ดี ถอนตัวจากสภาพที่ไม่ดีครับ แล้วมาพัฒนาสิ่งดีๆ ให้ชัดเจนยิ่งๆขึ้น นี่คือการมองโลกแบบที่หนึ่งของผมนะครับ รวมถึงการคิดการเลือกด้วยนะครับ แปลว่าอะไรครับ เวลาที่ผมไปทำงานผมก็เข้าใจ เข้าใจว่าทำไมมันเป็นเช่นนั้น ต่อไปเป็นแบบที่สองครับ ขอพบปะเท่าที่จะดี อันนี้ก็ยกตัวอย่างเหตุการณ์เดียวก็คือ สองจุดหนึ่ง ครับ เอาประเทศไทยประเทศเดียวเลยนะครับ ก็คือประเทศไทยเนี่ยจะมีกลไกสังคมเพื่อเปิดโอกาสให้คนที่มีความแตกต่างหลากหลายเนี่ยได้อาศัยประเทศไทยเป็นเวทีของการทำงานและใช้ชีวิต เราจะสังเกตเห็นว่ามีคนที่ดีและไม่ดี มีคนที่ถูกใจและไม่ถูกใจนะครับ แต่ทั้งหมดมันคือกลไกของสังคมครับ เราจะมีตำรวจ เราจะมีนักกฎหมาย เราจะมีแหล่งท่องเที่ยว เราจะมีห้างสรรพสินค้า เรามีทุกอย่างครับ เพื่อมารองรับความต้องการของพวกเรา ยกตัวอย่างครับ ห้างสรรพสินค้าเนี่ยจะไม่ว่าใครนะครับว่าคนนั้นเนี่ยคดโกงครับ เคยทำผิดมา คนนั้นอยู่ในระหว่างต้องคดี แต่ทุกคนสามารถเข้าไปในห้างสรรพสินค้า แล้วเลือกซื้อสินค้าได้ ในส่วนตรงนี้ของผมนะครับ ผมทำวิดีโอไปเนี่ยคาดหวังว่าบอกญาติว่าผมมาแนะนำตัวผ่านวิดีโอนี้แหละ คือผมไม่มีปัญหากับใครครับ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่ท่านโกรธ ท่านก็ไปโกรธที่อื่น อย่าเอาความโกรธเนี่ย มาเจอผม เวลาที่จะไปคดโกงไปทำร้ายใครก็ก็ไปที่อื่น แต่อย่าเอามาทำร้ายผมนะครับ ยกตัวอย่างเป็นมุมมองง่ายๆครับ คิดดูสิครับว่าถ้าเกิดว่าเราทุกคนต่างเข้าใจอ่ะ เวลามาพบกันเนี่ยให้เท่าที่จะดี ไม่ใช่มาพบกันแล้วจะมาทำร้ายกัน จะมาปล้นกัน จะมาอะไรกันนะครับ ก็ขอให้เข้าใจว่าทุกคนน่ะต่างก็อยากอยากได้ใครดีนะครับ นี่คือมุมมองแบบที่สอง ผมอาจจะอธิบายได้ไม่ดีนักนะครับ แบบนี้นะครับ แต่อยากให้ไปลองอธิบายได้ด้วยตนเอง แต่มันง่ายเกินไปครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณจะมายืมเงินผม มันไม่เกี่ยวข้องกับงาน ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรเลย แต่ชวนคุยให้เสียเวลาเนี่ย ผมไม่แนะนำครับ สำหรับตัวผมนะนะครับ เพราะว่าให้มองว่าโลกกว้างครับ ให้มองอย่างห้างสรรพสินค้าเป็นต้นนะครับ ก็สบายๆนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปแบบที่สามครับ มุ่งมั่นร่วมทดลองดีขาขึ้น คือจริงๆแล้วคนเราสามารถทำอะไรสร้างสรรค์อะไรดีๆ ได้เยอะเลยครับ คือคนที่ไปลองทำการบ้านมาหลายๆวิดีโอไปฟังซ้ำนะครับ ไปลองจดจริงๆนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะรู้ได้เองยิ่งขึ้นว่าเราสามารถทำได้ดี แล้วคิดว่าการที่เรามาร่วมกันเนี่ย ร่วมกันทดลองอะไรบางอย่าง จนเกิดผลขึ้นมา แล้วเราไปร่วมกันพัฒนาต่อ มันก็จะแบบคือเราจะไปต่อกันได้ได้เองอ่ะคือผมคาดหวังครับว่าไม่ใช่แค่ตัวผมเองนะหลายๆกลุ่มที่ ไปร่วมกันทดลองสร้างชีวิตที่มันวันนี้ดีแล้วใช่ไหมครับพรุ่งนี้ดียิ่งขึ้นไปอีกแบบที่ไม่ตกต่ำลงมาเป็นลักษณะอย่างนั้นครับแล้วก็ผมก็จะขอขอเสนอเป็นข้อ สามจุดหนึ่ง นะครับอยากให้ไปลองครับคือการที่เราสั่งใจตนเองครับ ให้ใจตนเองเนี่ยมีคุณภาพร่วมร่วมสั่งใจนะครับให้ใจมีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นจากนั้นเนี่ย มุ่งจัดการสิ่งต่างๆเนี่ยได้ดียิ่งยิ่งขึ้นคือความสามารถในการจัดการของเราดียิ่งยิ่งขึ้นด้วยผลดีก็ดียิ่งยิ่งขึ้นด้วยในหมู่พวกเราครับจะดีแค่ไหนกันครับ สามจุดสอง ครับชนะมาเริ่มชนะไปต่อดียิ่งยิ่งขึ้นแปลว่าอะไรครับก็คือการที่เราเนี่ยจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันเหมือนมีจุดติดขัดมีอุปสรรคครับเราจะร่วมกันเอาชนะปัญหาอุปสรรคเพื่อที่จะไปเริ่มต้นได้ไหมแล้วการที่เราไปเริ่มอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยแน่นอนครับมันไม่มันไม่ราบรื่นหรอกทีแรกครับแต่เราจะเอาชนะอุปสรรคขวากหนาม อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับเพื่อที่จะให้เกิดการไหลลื่นไปต่อได้ดียิ่งขึ้นผมบอกแล้วครับว่า มันไม่ง่ายครับแต่ขอแค่คนที่ไปลองทุกวันมันเหมือนกับ การเตะฟุตบอลให้เข้าประตูเนี่ยมันไม่ง่ายแต่เด็กที่ไปลองเตะบ่อยๆทุกวันเนี่ย ในท้ายที่สุดเขาก็จะเตะฟุตบอลเข้าประตูได้เก่งยิ่งยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันครับการที่เราจะมาเริ่มต้นชีวิตดีๆร่วมกันเนี่ย วันแรกๆมันจะไม่เกิดภาพของชีวิตดีๆร่วมกันสักเท่าไหร่แต่การที่เราเอาชนะตนเองไปเริ่มร่วมการมีชีวิตดีๆต่อไปนะครับเราก็ ไปดูที่ไปเอาชนะตรงที่ว่าไอ้จุดที่เราเริ่มแล้วเนี่ยเราจะไปต่อให้ดียิ่งขึ้นได้ยังไงโอ้โห ฟังมาถึงตรงนี้ครับอยากให้พวกเราพยักหน้าด้วยนะครับที่ผมบอกว่าอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมอธิษฐานจริงๆครับให้พวกเรามาลองจริงๆ แล้วพยักหน้ากันจริงๆผมไม่ได้ขอแค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านรับรู้ที่ท่านจะเปิดใจให้ผมนะ ผมก็ขอกับตนเองด้วยขอกับญาติพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ สามจุดสาม ครับ สูตรเด็ดเฉพาะครับ ที่ผมได้พูดในวิดีโออื่นๆแล้วทั้งหมดนะครับผมจะไม่พูดซ้ำแต่ทั้งหมดก็คือเพื่อให้เกิดภาพ วิธีการจริงๆนะครับของการดียิ่งขึ้นทางโลก ควบคู่กับดียิ่งขึ้นทางธรรม ทุกท่านครับทุกวันนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมอยากขอสิทธิพิเศษครับก็คือการที่พวกเราเนี่ยไม่ตำหนิผมมากเกินไปนะครับคือผมเองก็เกรงใจนะเวลาที่กดส่งต่อวิดีโอไปแล้วเนี่ยรู้สึกมันไม่ใช่น้อยใจอ่ะคือมันเกรงใจเกรงใจทำในสิ่งที่ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดแต่ผมขอสิทธิพิเศษว่าตรงนี้นะครับว่าขอกดส่งต่อไปเรื่อยแล้วก็ถ้าเกิดว่า คิดว่าผมทำผิดพลาดคิดว่าผมทำไม่ดีให้มองไปว่า มันมีคำอธิบายในวิดีโออื่นแล้วมันเป็นลักษณะของเด็กคนหนึ่งซึ่งกล้าไปทดลองเรียนรู้เรียนรู้มาตามลำดับ ในวิดีโอต่างๆเนี่ยบางทีตั้งแต่เด็กๆอ่ะตั้งแต่วิดีโอแรกๆมันจะเป็นแบบเด็กๆนะครับแต่พอมาถึงจุดนี้เนี่ยอยากให้มองว่า ขอแค่ญาติไปลองเนี่ย ก็จะรู้ดีได้เองอ่ะสรุปง่ายๆแล้วกันนะครับมุมมองสามมุมมองเนี่ยทุกวันนี้ผมไม่ว่าใครจริงๆแต่ผมขอเลือกนะคือไม่คิดถึงอ่ะไม่ค่อยคิดถึงแต่ขอเลือกถ้าเกิดว่ามีตัวเลือกดีๆมาผมขอเอาตรงนั้นนะครับนึกภาพในภาพรวมครับที่คนเรารู้ว่าเวลาที่จะไปพบปะใครเนี่ยอย่าไปทำร้ายกัน ให้มาพบปะกันเท่าที่จะดีนะครับมันจะดีไหมนะครับแล้วก็การที่คนเราเนี่ยแน่นอนคนมีเป็นพันล้านคนนะครับหลายพันล้านคนแต่จะมีสัก ห้าสิบคนที่จะมาร่วมทดลอง พาชีวิตไปสู่จุดที่ดีขาขึ้นจริงๆเนี่ยมันจะดีไหมอยากให้ ลองนึกดูจริงๆจังๆนะครับจากนั้นครับทุกวันนี้ผมมีความเคารพผู้คนนะครับขอบคุณครับที่บอกว่าขอสิทธิพิเศษขอโอกาสขอเงินนะครับขอให้ละเว้นโทษขอให้พิจารณาไปที่ว่าให้อภัยดามไปก่อนนะครับแล้วสิ่งที่ช่วยให้ผมทำสิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับทุกวันนี้เนี่ยผมจะเริ่มสตาร์ทชีวิตด้วยคำว่าใจดีครับใจดีคือ ความบริสุทธิ์ใจอะหาน้ำใสใจจริงของตัวเองให้เจอนะครับไม่ใช่บอกแบบว่าเราคิดยังไงเราพูดอย่างนั้นแค่นั้นนะครับอย่างเช่นเราอยู่ต่อหน้า คนสวยคนหนึ่งแต่เรามีภรรยาแล้วแน่นอนจิตจิตที่มันประวัติคิดไปอ่ะมันเผลอคิดไปอ่ะมันก็จะคิดว่าเออชอบจังเลยคือคือชอบแบบทางเพศอ่ะเราก็จะปรับใจตัวเองว่าอืมตัวเรานี้แค่คิดก็จะเริ่มผิดศีลข้อสามแล้วเราก็จะเออปรับจิตปรับใจให้ดีปรับเจตนาของเราให้ถึงน้ำใสใจจริงแบบดีๆก็คือมีความเคารพมีความปรารถนาดีต่อกันจริงๆทำงานก็มีความปรารถนาดีต่อหน่วยงานต่อประเทศชาติจริงๆต่อสังคมจริงๆนี่คือความบริสุทธิ์ใจดีคือบริสุทธิ์ใจก็ดีแล้วแต่ให้เป็นบริสุทธิ์ใจที่ดีด้วยนะครับคือการพัฒนาครับจากนั้นเนี่ยไปพัฒนาการคิดพูดทำให้ดียิ่งขึ้นไปพัฒนาปมหรือนิสัยเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นผมก็จะไม่อธิบายรายละเอียดในคำพูดเหล่านี้นะครับแต่ให้พวกเราเห็นภาพว่าของผมคือพัฒนารูปแบบของการคิดการเลือกและมุมมองทัศนคติเนี่ยเป็นแบบนี้เป็นแบบสามแบบนี้ท่านลองไปปรับนะครับเพื่อพัฒนาแบบของการคิดการเลือกมุมมองการที่เราไปคิดไปเลือกไปมองแบบที่ชัดเจนมันจะทรงพลังและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นมันจะเป็นเครื่องนำพาชีวิต ผมบอกต่อวิดีโอนี้ไปนะครับโดยคาดหวังว่าจะได้ร่วมใช้ชีวิตกับคนที่มีมุมมองไม่ใช่มุมมองแบบเดียวกันนะครับไม่ใช่แบบแบบเดียวกันนะแต่ มีแบบที่สอดคล้องและไปกันได้ดีผมต้องยอมรับความจริงว่ามีแบบการคิดการเลือกและมุมมองหลายๆแบบ ที่อาจจะขัดแย้งกันนะครับก็ยอมรับตรงๆนะครับแต่อยากให้พวกเราลองคิดดูว่า สิ่งที่ผมพูดนี้เนี่ย จะตอบสนอง ให้เกิดรางวัล ต่อตัวพวกเรา ต่อทีมของพวกเราเนี่ยได้แค่ไหนอยากให้เจาะไปตรงนั้นครับคือเพื่อรางวัลของเราเองเนี่ยหลังจากที่เราคิดเราเลือกเรามองได้ชัดเจนทรงพลังยิ่งยิ่งขึ้นบ่อยๆเนี่ยมันจะส่งผลดีต่อเรามากแค่ไหนขอบพระคุณครับ